เออ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้นวัดจัดไปจะพาผู้สาวไปหยอกเล่นในป่า อุ้ย งัดถั่งงัดถั่งงัดไปสับหน่อไม้ <laughs> จะพากันไปสับหน่อไม้นะครับ ในป่าในวันหยุดวันนี้ไปดูว่าในป่าแห่งนี้มีหน่อไม้พอที่จะให้เรางัดถั่งงัดถั่งงัดหรือไม่ ติดตามรับชมเราสองคนได้เลยครับบ๊ายบายมามามา
เอาคือหยาบ
สูง
เนี่ย อืม สมมุติว่าเป็นผัว สับขาด อืมถึง
ได้หลาย
โอ้ยมัน เหี้ย ลานะ อืม ที่ตั้งหลายอันพู้น อืม
นอกไงไปเบิ่งนอกนี่ เออนอกนี่ใหญ่ดี
ตามอันเรียงกัน อ้าวแล้วแบบนี้มันกินได้บ่แบบจั่งซี้
มันน้อยอยู่นั่นนอกนี่แฮงงามไหม
บ่หมายถึงว่ามันออกมานี่แหม
นี่นอกนี่แฮงงามนั่น
แหม
นั่น
โอ้
นี่
เอาขาวขาวเป็นอิหยังน่ะ
ขาวมันเป็นโรคต่อเป็นลา โอ้วันนี้
มันคือจืดค่ะ
เพิ่นใส่สุดมากเข้าป่า
มันคือทื่อ มันคือทื่อค่ะ
ขึ้นสูงๆเยอะน้อยก็ได้
โอ้ย เสียมผู้ใดนี่ เสียมเจ้าบ่
เสียงเขา
คือบ่คมคือของตานั่นเลย โอ้ย บ่เป็นตาคือ
มันแข็งแล้วต้องขึ้นสูงกว่านี้ เออ งัดถั่งงัดถั่งงัดถั่งงัดเอา เฮ้ย
โอ้ย
สูงกว่านี้
เจ้ามาจับ
เอางัดเข้าไป มองให้เป็นสูงก็ได้
มันเฮ็ดยากอยู่เด้อ
อ๊บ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 โอ้งัดงัดงัดทั้งงัดงัด <laughs> โอ้
โอ้
เอามาโชว์ดู แสดงว่าสามหน่อวะนี่ นี่ครับหน่อไม้ ที่สวน หน่อใหญ่เลย
เฮ้ย เป็นหยัง มันยังไงต้น
หน่อนี้น่าจะเอาง่าย
เป็นหยัง เป็นเพียบ่
งัด งัดถั่งงัดถั่งงัดถั่งงัดเอา เอา
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไว้นานมันอาจจะตาย
แกะออกไหมนี่
โอ้นอนนี่ไหมคืออาดหลาดแท้วะ อันแม่นผู้สาวทำหน่อยเดี๋ยวงามคักเลยดิ นองามนอใหญ่ ให้เมียซับกับบ่ซับมัดยากน้ำผัวอีก หามเอ้ย เมียกับเมียขี้คร้าน ซับไงล่ะเฒ่า เอาซับนี่เนาะเขาต้องซับจังซี่ตัว มาสู้ไกลๆเบิ่งดู มันซับยากกว่านั้นอยู่วะให้เมียซับบ่อยากซับ แน่เห็นบ่บ่ได้ซับยากเลยนะ โอ้ยงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอ้ย เอา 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 อ่าน งอกไง ขาวจั๊วะ
เอา
โอ้นอนนี่แห้งไง จมนั่น งัดทั้งงัดทั้งงัด เอา เป็นจะได้กินบ่เนาะ
เนี่ย
อ้อ
อย่าจื้อ ตาย เหงื่อแตกจาก อู้ ยุงกัดยุงกัด
อ๋อนี่ นอจอยแท้ จอยคือเจ้าแท้
อืม
มอง
ไป
ฟังทาง
น้อยน้อย อืมน้อยน้อย เฮ็ดตรงอยู่นี่เสียไปใส่หรอ
อยู่เดี๋ยวนอน นอนไงอยู่พอดีอยู่แต่ว่า
หืม แกะออกก็หมดแล้ว ปะ บ่มีดอก
โอ้เนี่ยนอนใหญ่เห็นบ่ อาทิตย์วันหันเข้ามาเอาเห็นไหม นะ
สามอาทิตย์
เออเห็นไหม นี่แหละ มันเป็นลำใหญ่แล้วครับนี่
สาม
ผ่านไปกี่อาทิตย์นี่
สามอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สามพอดีสองอาทิตย์อาทิตย์ที่สาม
นี่นี่มันเป็นลำใหญ่เลยเราไม่มาเอา ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับหลังจากที่เราเข้าป่าไปหาหน่อไม้ไปงัดถั่งงัดถั่งงัดเรียบร้อยแล้วผลปรากฏว่าเราได้หน่อไม้เยอะมากนะครับนี่ดูสิครับตัวอย่างสองหน่อนี้หน่อใหญ่มากนะครับเย็นนี้เราจะเอาไปทำอะไรกินครับคุณภรรยาครับ เอาไปทำอะไรกินครับ
บ่บอก
เหงื่อวันนี้อากาศร้อนนะครับเห็ดเห็ดไม่ค่อยเกิดเราก็เลยไม่ได้ภาพบรรยากาศเห็ดมามีอยู่แต่แต่ไม่เยอะแต่วันนี้ก็เอาหน่อไม้นะครับไป ทำอาหารเย็นกินนะครับใครอยากจะกินหน่อไม้ตามเรามานะครับที่เมืองร้อยเอ็ดของเราหน่อไม้หน่อใหญ่มากดูสิครับ โชว์หน่อโอ้โห ใหญ่มาก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนวัตจัดไป มีบรรยากาศดีๆบรรยากาศบ้านๆนะครับ เราจะจัดมาให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่ง โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ เห็ดปวก
ใช่
นั่น
ดอกเดียว
นี่นี่นี่เห็ดปวก
มีดอกเดียวบ่เอาดอก
เบิ่งเธอกัน มีเห็ดดอกเดียว ผมลงด้วย
บ่มีหมู่ มีดอกเดียว บ่มี บ่มีประโยชน์ มีดอกเดียว